สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณนันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้แพลตฟอร์มนะคะ ที่สวทนะคะทำขึ้นมาให้กับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่จะต้องได้ใช้ลงทะเบียนกันนะคะ แล้วก็ได้ใช้เรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม นี้นะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะคะ มีชื่อว่า Deep นะคะ D E E P Deep นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมข้อมูลมากมายก่ายกองนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีอยู่สามค่ายยักษ์นะคะ แต่ตอนนี้ได้ทำไปแล้วสองกำลังพัฒนาอีกหนึ่งนะคะก็คือ Google นะคะ แล้วก็แอปของ Microsoft Teams นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ VRoom นะคะ ซึ่งตอนนี้สองค่ายสองแอปที่เห็นเห็นก็คือเข้าไปเราจะเห็นได้เลยก็คือ Google นะคะ เพราะนั้นทุกอย่างที่เป็นแอปของ Google ก็จะมาลงอยู่ที่นี่นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ Microsoft Teams นะ เข้าไปก็จะเห็น Office สามหกห้า นะคะ แต่คลิปนี้นะคะ เเราจะมาแก้ปัญหาสำหรับท่านที่ลงทะเบียนแล้วไม่ค้นพบข้อมูลนะคะ และในกรณีที่ท่านเป็นแอดมินแต่ท่านลงทะเบียนแล้ว หมายความว่าเรากรอกเลข สิบสาม หลักเข้าไปแล้วนะคะ เลขประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชนเราเข้าไปแล้ว ก็ไม่ค้นพบข้อมูลนะคะ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหานะคะเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เชิงลึกปะเราไปดูขั้นตอนกันนะคะว่ามีขั้นตอนการทำงานอย่างไรนะตัวอย่างนะคะเมื่อท่านเข้ามานะคะในระบบนะคะ เข้ามาใน Google นะคะ Account ตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วลองเข้า Deep ดูนะคะ D E E P Deep นะอ่ะแพลตฟอร์มของ Deep นะคะอ่ะนะคะ D E E P Deep dot go dot th นะคะ เพื่อเราจะลองลงทะเบียนนะอ่ะโอเคนะคะอ่ะเราก็เข้ามาสู่หน้าแรกของเขานะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เว็บไซต์ คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะคะ จากนั้นไปที่คำว่าลงทะเบียนค่ะ เพราะว่าเราจะยังเข้าใช้ไม่ได้เนาะ ถ้าจะถ้าลงทะเบียนยังไม่ได้ เราจะดูวิธีการลงทะเบียนนะคะ คลิกคำว่าลงทะเบียนอ่ะก็จะมีข้อตกลงนะคะในการใช้ ท่านก็อ่านเมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีบอกว่าเว็บไซต์ Deep มีเนื้อหาสำหรับทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะขั้นตอนการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อตกลงการใช้งานเมื่ออ่านแล้วสักหน่อยเนาะท่านก็คลิกคำว่ายอมรับ แล้วก็ตอบถัดไป ตรงนี้นะคะให้ยืนยันตัวตนนะคะ จะมีสี่ขั้นตอนหลักสิทธิสมบูรณ์ในการลงทะเบียนนะคะในกรณีที่อันนี้ครูได้ลงไปแล้วนะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูใหม่ นี่ตัวอย่างนะ ในกรณีที่ท่านลงไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วคลิกคำว่าถัดไป ปรากฏว่าขึ้นมาบอกว่าไม่พบข้อมูลนะคะ มีวิธีแก้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ก็คือลองกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวเองลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพิมพ์วันเกิดนะคะ ให้เป็นวันที่หนึ่งมกราแล้วก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ อันนี้ขั้นตอนแรกนะที่ท่านจะแก้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าตกลง อันนี้คือตัวอย่างนะ เปลี่ยนวันที่นะคะ เปลี่ยนวันเกิดของเรานะคะ เป็นวันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดือนที่หนึ่ง แล้วก็พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ แล้วก็คลิกถัดไป อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกนะคะ อันนี้กรณีที่หนึ่งนะคะ แล้วคลิกถัดไปถ้าเกิดว่าผ่านก็จะเข้าสู่ระบบที่สองนะคะ ยืนยันตัวตนแล้วก็ให้กรอกข้อมูล แต่ในกรณีที่ไม่ผ่านและตอบว่าไม่พบข้อมูลอีกนะคะ ก็ให้ท่านไปแก้ไขนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้ท่านพิมพ์ gg อ่ะ gg dot gg slash dtp gg dot gg slash deep ขีด c หนึ่งนะคะ ในกรณีที่ท่านเป็นแอดมินด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อแก้ปัญหาครั้งแรกก็ยังเข้าไม่ได้อยู่นะคะ ให้ท่านเข้ามาใน gg dot gg slash d e e p deep นั่นเองนะคะ ขีด c หนึ่งนะคะ แล้วก็กด enter อ่ะก็จะเข้ามาสู่ฟอร์มการเปลี่ยนระบบเอ่อเปลี่ยนบทบาทจากครูเป็นผู้ดูแลระบบนะคะ โรงเรียนนะคะ ในกรณีที่ท่านเป็นแอดมินโรงเรียนนะคะอ่าแต่ท่านก็ยังเข้าลงทะเบียนไม่ได้นะคะ เนื่องจากอ่าเขาบอกว่าไม่พบข้อมูลนะ เมื่อเราแก้ไขโดยการเปลี่ยนวันที่แล้วก็ยังเข้าไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็มาทำในขั้นตอนที่สองเลยก็คือเข้าไปที่ gg dot gg slash deep นะคะ deep deep ขีด c หนึ่งนะคะ ก็จะมาสู่หน้าฟอร์มแบบนี้นะคะ ก็ให้ท่านกรอกนะคะ ชื่อตัวเองนะคะลงไปนามสกุลลงไปเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะอันนี้คือ อ่า วันเดือนปีเกิดของเราจริงๆนะคะก็โรงเรียนนะคะ อ่าแล้วท่านก็ส่งนะคะ ระบบก็จะทำการเปลี่ยนแอดมินนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสถานะบทบาทของท่านนะคะจากครูเป็นผู้ดูแลระบบด้วยนะคะ หรือในกรณีที่ท่านเป็นครูท่านล็อกอินได้เรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากว่าท่านได้ รับมอบหมายนะคะจากท่านผู้อำนวยการ ให้ ท่านเป็นผู้ดูแลระบบ Deep ของโรงเรียนด้วยนะคะท่านก็สามารถเข้ามาใน จี จี ดอท จี จี สแลช ดีฟ ขีด ซี หนึ่ง แล้วก็ทำการ เปลี่ยนแปลง บทบาทของตัวเองได้เช่นกันนะคะ อ่านะคะลองทำดูอันนี้คุณครูคุณนันได้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยไม่ได้กรอกให้ดูนะคะแต่ก็จะมีขั้นตอนแบบนี้แล้วท่านก็ส่งนะคะจากนั้นระบบก็ จะทำการยืนยันจากนั้นท่านก็ เข้าระบบ Deep นะคะใหม่แล้วก็ กรอก นะคะ ในระบบของแอดมินนะคะให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะท่านใดนะคะมีปัญหาใดๆก็คอมเมนต์นะคะเข้ามาด้านล่างแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะเพราะว่า ครูก็มีปัญหาเหมือนกันจึงได้ทำ คลิปนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าทราบว่าหลายๆท่านก็มีปัญหาที่กรอก เลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวเองเข้าไปแล้วไม่พบ ไม่พบข้อมูลแล้วก็ให้ติดต่อแอดมินนะคะซึ่งแอดมินก็ได้ข่าวว่า เป็นผอ.โรงเรียนหรือเป็นใครก็ไม่รู้เพราะว่าครูได้โทรไปแล้วก็ไม่ติดไม่ไม่มีการตอบรับใดๆนะคะเพราะฉะนั้น ก็มีขั้นตอน การแก้ปัญหานะคะเบื้องต้น ไปก่อนแบบนี้นะคะระบบกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะก็หวังว่า แพลตฟอร์มนี้นะคะจะเป็นแพลตฟอร์มที่ เป็นแหล่งเรียนรู้มหาศาลให้กับคุณครูและนักเรียนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณนันขอลาไปก่อนนะคะถ้าคลิปมีประโยชน์นะคะกับท่านหรือท่านอื่นๆก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณนันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ